พี่
See you can stay อยู่ในเมลอนไหนนะครับ เจอเพื่อนผม กูกูมาทั้ง accent กูมาทั้งคำแล้วเนี่ย
ผมตอบเลย
ว่าไงก้า
พี่เอกครับ
ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ชัดเจนกว่านี้ชัดเจนกว่านี้
ใช่อาจจะมีพี่เอกคนไหนก็ได้ไงอันเนี้ยงง
อ๋อ ผมตอบเลยครับพี่เอกชัย
ผิดนะครับยังผิดอยู่ครับโอ้โหเสียดายจริงครับเสียดายมากเข้าใจเข้าใจว่ามันยากจริงๆครับสำหรับข้อนี้
พี่เอกไหนเนี่ยพี่เอกไหนเนี่ย
ผมขอตอบเลย
ครับ
พี่เอกรถเข็น
ยังผิดอยู่นะครับโอ้โหแย่จริง
ยังผิดอยู่โอ้โห
พี่เอกพล
ๆยังผิดอยู่ครับเอกพลไม่ใช่นะฮะกลัวเราข้ามเหอะ
พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ครับ
ถูกต้องครั
เฮ้ย
บเย
แกรู้ได้ไงอ่ะ
้
โอ้โห
เฮ้ยติดตามจริงนะเนี่ยก้า
โอ้โห
ยอดจริงๆ
ผมเพิ่งกด sub พี่เขาเลย
คือพี่นึกว่าพี่เอกที่ร้องเพลงหมากัดอ่ะ
หมากัดจะกัดตอบเหรอ
มากัด
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเอ่อยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยนะฮะกาจะรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะครับผม
จริง
ฮะ
ฮะ
ไม่รู้จักเหรอ
รู้จักครับ
สุดยอดครับคนนี้
โอ้โห คลิปล่าสุดคลิปล่าสุด
มึงอย่าไปถามนี่มันนานจริงคลิปล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันมีแต่ stream เนี่ยมึงถามงี้มึงขยี้กูเหรอ
ผมดูอะ
อ๋อลืมไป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 โหต้องเรียกเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดัง